ต้องบอกว่าล่าสุด น้องปีใหม่ ผู้กุมความลับนั้นก็ได้เฉลยหมด แม่แอฟ ทักษอร คุยกับใครงานนี้ มาดามแป้ง รู้ยังตกใจเก็บอาการไม่อยู่ เรียกได้ว่าตั้งแต่ แม่แอฟ ทักษอร กลับมาเป็นโสดก็ฮอตมากและกระแสนั้นมาแรงจริงๆสำหรับทิม พิธา หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ตอนนี้โดนจับตามองเป็นพิเศษ แถมหลายๆคนยังเชียร์ให้เป็นคู่กัน เพราะเคมีของทั้งคู่นั้นเข้ากันสุดๆ แถมอายุก็ยังเท่ากันอีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ หนุ่มกรรชัย ได้ถาม แอฟทักษอร ในรายการสามแซ่บหลังมีข่าว ทิมพิธา โดยได้ถามว่าตอนนี้ข่าวลือแรงมากเลย ซึ่ง แอฟ ทักษอร ก็ตอบว่าอันนั้นก็ข่าวค่ะ แล้วความสัมพันธ์กับนนกุลละทางด้าน แอฟทักษอร ตอบว่าอันนั้นพระเอกอีกเรื่องทางด้าน หนุ่ม กรรชัย ยังถามต่อว่าโสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมตอนนี้ แอฟทักษอร เลิกลากตอบโสดเต็ม หนึ่งร้อย บ้างไม่ หนึ่งร้อย บ้าง เป็นอันชัดว่าตอนนี้แอฟโสดไม่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และต้องบอกว่าล่าสุด น้องปีใหม่ผู้กุมความลับนั้นก็ได้เฉลยหมด แม่แอฟ ทักษอร คุยกับใคร งานนี้ มาดามแป้ง รู้ยังตกใจเก็บอาการไม่อยู่เมื่อ น้องปีใหม่ พูดประโยคเดียวว่า เขาเป็นคนคล้ายๆมามี โดยทาง ไอ จี Polyplus ขีดล่างยาขีดล่างหายนั้นก็ได้เผยคลิปวิดีโอพร้อมระบุข้อความว่า มาแล้วค่ะช่วงยื่นไม้สามคนที่คนทั้งประเทศต้องการตัว ผู้กุมความลับแห่งจักรวาล น้องปีใหม่ นักเรียนจด keyword นะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมใจดีมาก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเขาเป็นคนคล้ายๆมามี แอโรย ขอบคุณมาดามแป้งคนสวยสวมบทนักข่าว พูดชื่อมาเลยค่ะ ลูกกกรอดูต่อในเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสามแซบระหว่างน้องปีใหม่เล่าแม่แอฟก็จะเอาน้องปีไปเก็บทุกคนเป็นกำลังใจให้ปีด้วยนะคะ งานนี้หนุ่มคนไหนจะได้หัวใจแม่ไปครอง ก็คงต้องรอดูกันต่อไป